หารถกระบะใช่ไหม ตามส้มมาได้เลยค่ะ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาดูกระบะนิสสันกันครับ รถปี สองพันสี่ ครับคันนี้ ข้อมูลเจ้าของแทบจะไม่ได้เขียนอะไรไว้เลยนะครับ เขียนแค่ว่าเกียร์ธรรมดาขายถูกมากๆสนใจโทร ก็คือโทรไปคุยรายละเอียดเอาครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ลองโน้ตดูครับว่าจะสอบถามอะไรเขาบ้าง แล้วก็โทรไปคุยครับ โทรไปขอวิดีโอคอลเป็นอันดับแรกเป็นเบื้องต้นกันก่อนเลยครับ ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ รายละเอียดต่างๆของรถดูให้ครบถ้วนครับ รูปภาพเจ้าของลงไว้อยู่ประมาณหนึ่งก็เอาไว้เปรียบเทียบดูครับ เสร็จแล้วขอดูเล่มด้วยนะครับ ดูว่ารายละเอียดในเล่มต่างๆทุกหน้าเป็นยังไงกันครับ ค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถเลยครับ รถคันนี้อยู่ลำลูกกาปทุมธานีครับ ท่านไหนสนใจมองหาไว้ใช้งานก็แวะไปดูครับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ในคลิปแล้วครับ กระบะ Nissan Frontier ครับคันนี้รถปี สองพันหก นะครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี วาย ดี ยี่สิบห้า ดีเซล เกียร์ธรรมดา เดิมๆบางๆ วิ่งดีวิ่งทางไกลสบายน้ำไม่ดัน ช่วงล่างดี คัสซีดี สวยไม่ผุ ภายในสะอาด พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ปกติทุกบานสีสันตามอายุการใช้งาน แอร์เย็นยางดีสี่เส้น อย่างนี้ก็ต้องไปดูตัวจริงครับ ดูสภาพและดูปีนะครับ ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ ขายตามสภาพรถเข้าไร่เข้าสวนเจ้าของเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ ผมไม่ได้เขียนเองครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ หกหมื่นเก้าพัน บาท สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันดูเลยนะครับ รถอยู่แถวตลาดคูณทรัพย์จังหวัดปทุมธานีครับ คันนี้ไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับ แล้วค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของคันนี้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ กระบะ Toyota Tiger สองจุดห้า อี รถปี สองพันสี่ ครับ เครื่องดีเซล สองจุดห้า เทอร์โบอินเตอร์ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาพวงมาลัยพาวเวอร์ สีสันตามสภาพหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี คัสซีสวยเดิม ไม่มีผุไม่มีดาม ยางดีสี่เส้นยางนี้ก็คงจะต้องไปตรวจสอบรถตัวจริงกันครับ ว่าสภาพยางและก็ปียางเป็นยังไงกันนะครับ ยางอะไหล่อุปกรณ์อยู่ครบ กระบะสวย แอร์เย็น เครื่องเสียงมีฟัง ภายในสะอาด กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ รถสวยพร้อมใช้ เล่มเอกสารพร้อมโอน ราคานี้ซื้อไม่ลดแล้วนะครับ เจ้าของระบุไว้เลย ดังนั้นท่านไหนคิดจะต่อก็คงไม่ต้องไปติดต่อเขานะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเขาไม่ได้ให้ล้อแม็กที่เห็นในรูปนะครับ ส่วนจะเป็นล้ออะไร เวลาท่านขอวิดีโอคอลเขาก็ขอดูว่าล้อเป็นล้ออะไรด้วยนะครับ ไม่ดราม่านะครับ คนขายมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้อะไรก็ได้ แต่เขาแจ้งไว้เรียบร้อยแล้ว อันนั้นเป็นสิทธิ์เขา เราไม่ชอบว่าไม่ได้ล้อแม็ก เราก็ไม่ต้องไปยุ่งครับ แต่ถ้าเราอยากได้ล้อแม็กนั้นก็ลองไปคุยกับเขากันเองนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้สำหรับคันนี้คือ ห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ สนใจก็ไปดูรถตัวจริงครับ ย้ำว่าเขาไม่ลดแล้วนะครับ รถอยู่บางใหญ่นนทบุรี ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงนะครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับกระบะ Ford Ranger รถปี สองพันห้า ครับ คันนี้ สวยๆ แน่นๆ พร้อมใช้ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล เกียร์ธรรมดา พวงมาลัยพาวเวอร์ ภายในสวย แอร์เย็นฉ่ำ ขับขี่ได้ทั่วไทย นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วกระบะเขาจะลงข้อมูลกันไม่ค่อยเยอะครับ ก็ไปสอบถามกันผ่านวิดีโอคอลดูนะครับ ขอวิดีโอคอลดูเพื่อจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่กันครับ แล้วขอขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลครับ ตรวจสอบรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วน แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ หลังจากที่ดูรถตรวจสอบรถแล้ว เราจะรู้ว่ามีงานเก็บอะไรเราก็ไปต่อรองกันดูครับ คันนี้อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ มาดูกระบะ Toyota Mighty X ครับ รถปี สองพัน ครับ คันนี้ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา เครื่องดีมาก คัสซีสวย พวงมาลัย power ครับ แอร์เย็น เครื่องเสียงครบ ภาษีเต็ม นี่คือข้อมูลเจ้าของลงไว้นะครับ แล้วก็เขียนไว้ว่าราคา สามหมื่นแปดพัน บาทต่อรอง น่าจะหมายถึงต่อรองได้ครับ ก็ลองไปคุยกันดูครับขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นก่อนครับ ค่อยแวะไปดูรถตัวจริง ตอนขอวิดีโอคอลดูทั้งรถและเล่มให้ละเอียดก่อนนะครับ รถอยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ คันนี้ไปดูรถไปตรวจสอบรถให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับ ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้น ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Ford Ranger สองจุดห้า ดีเซลเกียร์ธรรมดากันครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองจะอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง กิโลลิตรครับ นอกเมือง สิบสามถึงสิบห้า กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็จะประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลลิตร ใครสนใจ Ford Ranger แบบนี้ ก็ลองเอาข้อมูลนี้ไปประกอบการเลือกซื้อรถกันดูนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ แล้วก็จะได้มีส่วนหนึ่งในการแจ้งเตือนเพื่อที่จะให้รู้ว่าช่องมีคลิปใหม่ๆมาให้ชมนะครับ